สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวหลงบ้านนาอีกแล้วเด้อพี่น้อง <sighs> อยู่มื้อไฮ่มื้อนาคือเก่า หันใจแฮงเนาะ หากะพักผ่อนพี่น้อง เกี่ยวข้าว เซาเมื่อย เขาไล่ข่อยไปอันหาซื้อของอยู่ของกินเนาะ แต่มันก็สวยเลย ก็เลยขี้คร้านไปแหละพี่น้อง มันแดดเลย รถกะต้นน้ำกะดับ ต้นน้ำกะดับ อุ้ย บ่อยากจูงรถแน่กับปานนี้ ก็เลยบ่ไปเนาะ สิให้พ่อพู้นแหละ เมือหาจับเบ็ดอยู่เฮือนพู้น คันสิจับได้ แต่นี่ก็มันก็เที่ยงเลย หาอันขึ้นแต่วัดพี่น้อง ลงใส่บาตรเนาะ มื้อเช้านี้ลงใส่บาตรแล้ว แล้วก็มา แล้วก็มาต่อเกี่ยวข้าวเฮา เมื่อวานนี้ก็ฝนตกทื่นใส่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เปียก ข่อยก็เปียก เปียกเบิด ข้าวก็เปียก ส่วนกู้ข้าวนำก็บ่ทันมื้อวานนี้ค่ะ เปียกคักอีหลี ทั้งลมทั้งฝน ป๊าโธ่ ฮ้อน กะเฮาก็ได้ลงมาลุ่มแล้วเนาะ นี่พี่น้อง เกี่ยวตื่มมื้อเช้านี่ งานหนึ่ง เพิ่นก็เกี่ยวตื่มเมื่อวานแน่ๆ ก็พอดีแล้ว แล้วก็ยังเหลือนาสี่ห้าไฮ่นี่แหละเนาะพี่น้อง กะมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่แล้วแหละ เพราะว่าอันคนเฮากะขาดเนาะ แบบน้าบ่าวกะมื้อมามื้อบ่มา มื้อมามื้อบ่มาหั้นนะ แต่มื้อนี้กะได้อันหมู่น้องชายเนาะมาเกี่ยวซอย ก็เป็นลูกป้าข่อยเอง กะผู้ตอนนี้สิเพิ่นเกี่ยวอยู่ปู๊น สิพาไปเบิ่งส่วนไฮ่นี่แล้วแล้ว หนองใหญ่ๆ อันนี้ มีแฮงหลายเติบแล้ว แล้วก็ได้ ไปเบิ่งสิเพิ่นเกี่ยวบัดนี้ ส่วนอันนี้กะสุกกะเหลืองเลย หากมันปนเป็นข้าวปนเนาะ ตัวสุกตัวเขียว เกี่ยวยากได้แบบนี้ ฮะ เกิดพี่ช่างเกิดซ้ำซ้อนได้อันนี้ ตัวหนึ่งสูง สูงหากะถอด ตัวลุ่มผัดสุกหมดเลย พู้นสุเพิ่นกำลังเกี่ยวอยู่ตอนนี้พี่น้อง เสื้อแดงๆ อันนั้นก็จะเป็นอันหมู่น้องชายเนาะ ส่วนผู้ใส่กุ๊บกะข่อยนี่แหละ คุมให้เพิ่นมาเห็นอยู่บ่อนใส่บาตรมื้อเช้านี่ ก็เป็นน้องเนาะ ลูกอัน จักน้องแบบใดวะ บ่แม่นน้องแท้ๆ ดอกพี่น้อง ก็เป็นพี่น้องกันเอง แต่กะเพิ่นเอิ้นข่อยเอื้อย ไฮ่ที่สองได้อันนี้ แล้วก็ไฮ่ลุ่มหากะนาข่อยเนาะ สุกแล้ว แดดมาอีกนะ เกี่ยวไวเติบเด้อพี่น้อง <laughs> เมื่อยบ่ เมื่อยหรือม่วน กี่คุยอะไรบ่ใส่กุบ มีแต่ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย ผู้ชายล้วนๆ ไวๆ แหน่เด้อ มาเกี่ยวข้าวมื้อเดียวกะคุ้มให้ข่อยเลี้ยงซี้นดาดพี่น้องเอ้ย ใส่กุบนี่ <laughs> เอามาเบิ่งดูโสมหน้า
หล่อเหลาเอาการอยู่นะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ บ่หล่อส่ำขอเสื้อดอก
โอ้ มาเกี่ยวข้าวมื้อเดียวนี่อยากกินซี้นดาดแล้วพี่น้อง ข่อยสิให้เพิ่นเกี่ยวจนมืดพู้นแหละจั่งเมือ บ่แล้วนี่ก็บ่เมือเด้อ ตอนนี้ซุมเฮาก็กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เมนูอาหารก็จะเป็นต้มไก่ บ่แม่นซ้ำต้มเป็ดนะ ข่อยเว้าผิดเนาะ เป็นต้มไก่แล้วก็ตำบักหุ่ง กะลงมาขนข้าวเนาะ พู้น พู้น มืดมาอีกแล้วพี่น้อง พู้น สิเป็นคือเมื่อวานนี่อีกบ่จัก มืดก่ำดำปื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ย สิเพิ่นกะพากันขนอยู่ คนกะขนข้ามห้วยเด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่มีทางไปเนาะ ขนข้ามห้วย เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งอันบ่อนจุเพิ่นย่าง ขนนี่แล้ว แล้วก็จั่งสิได้ไปเกี่ยวอีกเนาะ ฝนก็มืดมาอีกล่ะ คันข่อยนี่ ข่อยย่านตกขัวเลยบ่ได้ขน มีแต่สิไปเกี่ยวข้าวถ่าซุเพิ่น แบกมาแล้วจ้า ตอนนี้ แบกมาคว่ำขัว อีแม่พระราชกี้นี่ ในครัวเพิ่น
เฮ้ย น้องสิโดดครัวเป็นคนแรกมื้อนี้
โอ้ เอาไปใส่รถ มันเหมือนขี้ตม
ของแผ่นพุ่นเนาะ
มันหอมโพด ครัวเพิ่นก็ได้ เนี่ย แล้วสิตกแฮงเจ็บแข้งอยู่
ตกครัวนี่เวรหนึ่งเนาะ
<laughs> มันลื่นขี้ตมค่ะ พุ่นเนาะ เอาไปใส่รถอยู่พุ่นละกะสิแก่ขึ้นเมือไว้อยู่พุ่นละพี่น้อง กำลังสิเต็มรถล่ะ บัดนี้เขาก็สิไปเกี่ยวข้าวพุ่นแหละพี่น้อง เกี่ยวข้าวท่าสุเพิ่นเนาะ สุเพิ่น ขนข้าวปบฝน ตอนนี้ฝนกระทืนลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ลำบากแท้เนาะเกี่ยวข้าวปบฝน ขนข้าวก็ยังบ่แล้วซ้ำลงมาก่อนแล้ว ฝนตกจังไดซุมเฮาก็เกี่ยวหั่นแหละพี่น้องเอ้ยบางเทื่อมื้ออื่นเช้าบางเทื่อมันแดดเนาะ ก็เลยสิเกี่ยว มืดกำดำปื้อมาเลยนี่เบื้องนี่ก็พอแล้วโอ้ ก็อีแม่เพิ่นก็เกี่ยว คอยก็เกี่ยวได้ประมาณ6-7 กำนี่แหละพี่น้องก็พ้นลงมาเลยเนาะ จะหน่อยมันสิมานำลูกตัวนะ เมื่อวานนี่ฝนมาทางนะแห้งแห้งโคตรแห้งเลยพี่น้อง คราวเดียวนึงเปียก บัดนี้ก็ ถามแม่ว่า เกี่ยวบ่ฝนตกเพิ่นว่าเกี่ยวเพิ่นว่า ภาวนาให้มื้ออื่นมันแดดเนาะตอนเว้นเฮาก็จังสิได้กู้ ตกกะยามันคะแนนแล้วพี่น้องเอ้ยมันยากลำบากนี่แหละ วันนี้เขาก็สิขอตัวลงไปเกี่ยวข้าวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย คันแล้วให้นี่ก็คือสิมีแฮงเติบเนาะยังเหลือให้หนึ่ง ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเทิงเตียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เปียก <laughs> เปียก ผู้เนาะจะบ่นว่ากันกินข้าวก่อนสิเมื่อเนาะเปียกคักอลีพากันแล่นขึ้นพี่น้องประจักฝนตกฟ้าดังตึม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 เนาะกะมาแล้วตอนนี้มาฮอด เที่ยงแล้วกะมีแต่สิเมื่อแล้วเนาะบัดนี้บ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย ฝนตกกันนะก่อน โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาเนี่ยเด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวหลง เปียกเปียกหมดทุกคนพี่น้องปบฝนปบผ้าเนาะบ่จักเกี่ยวบ่จักคนปบฝน แต่กับบ่วิด <laughs> พบกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย